สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่จากร้าน Tu Watch Shop นะครับ ตัวนี้จะเป็น เซฟ Dictionary Dictionary นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กสุดนะครับ ไซส์ S มันจะมีสามไซส์ พอดีทางร้านมีอยู่ไซส์เดียวตอนนี้ เดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้ดูแล้วกันนะฮะ <coughs> นี่นะครับ ด้านหน้า เหมือนไหมฮะ เหมือนดิกไหมฮะ ถ้าไม่เปิดดูข้างในนี่จะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นตู้เซฟ วางปนกับหนังสือนี่ไม่รู้เลยนะครับ นี่นะครับ เปิดมาจะเป็นข้างในนี่จะเป็นเหล็กนะครับ มีกุญแจให้ เปิดมาจะมีกุญแจอยู่ในกล่องสองดอก ท่านสามารถเอาของมีค่าใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ ปิดตัวนี้ใช้กุญแจล็อก นี่นะครับ เปิดไม่ได้ เอาวาง วางไว้ก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าเป็น ตู้เซฟ หรือของมีค่าอยู่ข้างในนี้ ผิว ผิวด้านนอกนี่เป็นกระดาษนะครับ กระดาษจริงๆนะครับ นี่ครับ มีรอยย่นเหมือนของจริง ผิวจากกระดาษ ตัวขอบนี่จะเป็นพลาสติก ทำให้เหมือนเอ่อ หน้า ของกระดาษนะครับ รอบด้านนี้จะถูกล็อกนะครับของตู้เดี๋ยวจะเปิดให้จะถูกยึดเป็นหมุด นี่นะครับ หมุดยึด จะไม่มีช่องให้สามารถเข้าไปหยิบอะไรได้เลย ถึงจะเอากรอบตัวนอกออก ก็หยิบอะไรไม่ได้นะครับ สวยไหมครับ ครับสนใจติดต่อได้ที่ร้าน Tu Watch Shop นะครับ เข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ Tu Watch Shop เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ตัวนี้ไซส์ S ไซส์เล็กสุดนะครับ ขนาดภายในนะครับ วัดได้ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ความลึก ห้า เซนติเมตรนะครับ ครับสนใจมาเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ Tu Watch Shop นะครับ ขอบคุณครับ